แล้วก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับราคาค่าตัว 53,800 บาทเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเลย เพราะว่าอย่างที่เรารู้กัน Grand Filano ทุกวันนี้มันก็ราคาไปใกล้ๆ 70,000 แล้ว เอาส่วนต่างที่ว่าเนี่ยมาซื้อ Fazzio และเติมน้ำมันดีกว่านะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูรถอีกหนึ่งรุ่นที่ทาง YAMAHA เพิ่งเปิดตัวออกมา นั่นก็คือ YAMAHA Fazzio นะครับแต่ว่าจากโฉมก่อนหน้านี้นะที่เขาจะเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นรุ่นที่มี Y Connect ใช่ไหมก็จะมีราคาอยู่ราวๆ 54,000 55,000 แต่ว่าโฉมใหม่ล่าสุดปีนี้นะสีนี้นะครับสี 2023 คันนี้เขาปรับราคาลงนะ ซึ่งผมคิดว่าทาง YAMAHA คงทำแบบสอบถามเนาะว่า Y Connect เนี่ยมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนสำหรับ Fazzio ซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ใช้ Grand Filano อยู่ก็ยอมรับว่าวันแรกๆผมก็ใช้ Y Connect นี้อยู่เหมือนกันนะฮะ แต่พอปัจจุบันเนี่ยซื้อมาได้ 3-4 เดือนแล้วก็แทบไม่ได้ยุ่งกับไอตัว Y Connect นั้นเลย และเหมือน YAMAHA ก็จะเข้าใจในสิ่งนี้นะครับ ก็เลยเปิดตัว Fazzio ตัวใหม่ล่าสุด สีใหม่ล่าสุด 2023 โดยเอาฟังก์ชัน Y Connect นี้ออก ซึ่งมันก็ทำให้ตัวราคาของ Fazzio ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยมันมีราคาอยู่เพียง 53,500 บาท แล้วก็สีใหม่สวยมากๆเลยนะครับ คันนี้เป็นสีฟ้านะ สีฟ้ามันเนาะของ YAMAHA เขาใช้ชื่อว่า Candy Blue ก็จะเป็นรุ่นกุญแจเสียบธรรมดา เขาก็จะมี 2 รุ่นเหมือนเดิมนะฮะ ก็คือกุญแจเสียบธรรมดาแบบนี้ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่น Smart Key ซึ่งรุ่นกุญแจเสียบธรรมดาเนี่ยเขาก็จะมีสีทั้งหมดอยู่ 3 สีนะครับ ก็คือสีฟ้าที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีเทา และอีกสีหนึ่งก็คือสีชมพู ส่วนรุ่น Smart Key นั้นเขาก็จะมีทั้งหมด 3 สีเช่นกันนะครับ ก็คือสีดำแต่ว่าชิ้น fairing ตรงนี้ ตรงหลังบังลมด้านหน้าตรงนี้จะเป็นสีฟ้านะครับ ส่วนสีเทาชิ้นบังลมตรงนี้จะเป็นสีแดง แล้วก็สีน้ำตาลตรงชิ้นบังลมด้านหลังก็จะเป็นสีเหลืองนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวผมพามาดูสีนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวรถกันก่อนเนาะว่าแต่ละจุดมีอะไรกันบ้าง ส่วนสรุปว่ามันน่าใช้มากน้อยแค่ไหน หลังจากที่ผมเอา Fazzio ไปทดสอบแล้วมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมสรุปไว้ในท้ายคลิปละกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวรถกันก่อนนะครับ เริ่มต้นจากทางไฟหน้ากันก่อนเลย ในปี 2023 เนี่ย นอกจาก YAMAHA Finn รถทุกรุ่นของ YAMAHA ก็จะเป็นไฟ LED หมดแล้วนะครับ Fazzio ก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน ซึ่งดีไซน์นั้นผมว่ามันดูดีนะ มันดูเท่ไม่เหมือนใครดี เพราะว่าปกติถ้าไม่ใช่ไฟหน้าที่เป็นแบบเหลี่ยมๆแบบเพชรเหมือนกันกับ Grand Filano หรือว่าเป็นสี่เหลี่ยมไปเลย ก็จะเป็นวงกลมไปเลย แต่ว่าใน Fazzio เนี่ยสามารถทำเอกลักษณ์ของตัวเองก็คือเป็นวงรีเนาะ เป็นแบบเรียวๆยาวๆ แต่ว่าไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นแบบหลอดไส้นะ หลอดไส้ธรรมดา ส่วน fairing ด้านหน้าตรงนี้ ตรงอกกลางตรงนี้ก็จะเป็นสีดำมีลักษณะเหมือนเนคไทแล้วก็เราจะเห็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือตรงนี้เนี่ยก็คือสัญลักษณ์ Fazzio คือเขามีโลโก้เป็นของตัวเองนะบังลมซ้ายขวาดีไซน์สวยนะครับ แล้วก็ตัวบังโคลนด้านหน้าก็จะเป็นดีไซน์เฉพาะของ Fazzio ตัวบังโคลนหน้าเนี่ยไม่เหมือนกันกับ Grand Filano นะ แต่ว่าพวกระบบช่วงล่างต่างๆ จะคล้ายกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาไล่ระบบช่วงล่างกันเนาะ ส่วนตัว fairing ตรงหน้ากากตรงนี้นะครับก็จะเป็นดีไซน์เฉพาะเนาะ ถ้าเกิดเรามองดูจากทางด้านข้างก็จะเป็นหัวโตๆแบบนี้ แฮนด์ก็จะอยู่ต่ำลงมา แล้วก็ ตัว fairing ครอบเรือนไมล์ตรงนี้ก็จะเป็นเอียงๆลงมาค่อนข้างจะมาก ส่วนฟังก์ชันการใช้งานก็มีเหมือนเดิมนะครับ ประกับทางด้านซ้ายก็จะมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายหรือขวาแตร ส่วนประกับทางด้านขวามือนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทมือ แล้วก็ Fazzio คันนี้จะมีสตาร์ทเท้ามาให้ด้วยนะ ส่วนปุ่มด้านบนตรงนี้ก็จะเป็น Start Stop System เวอร์ชัน2นะครับ คือเวอร์ชัน2เนี่ยเขาก็จะออกแบบลักษณะของการทำงานให้มันมีความ smooth มากกว่าเวอร์ชันแรก คือมันมีความ sensitive ที่เหมาะสมกับการใช้งานจริง ไม่เร็วไปไม่ช้าไปเนาะ ซึ่งการทำงานของตัว Start Stop System เวอร์ชัน2เนี่ย มันจะทำงานร่วมกันกับระบบไฮบริดของเครื่องยนต์ ซึ่งระบบไฮบริดของ Fazzio เนี่ยจะเป็นชุดเดียวกันกับของ Grand Filano ก็คือเวลาเราบิดคันเร่งมอเตอร์เนี่ยนอกจากจะหมุนตัวเครื่องยนต์ให้สตาร์ทแล้ว มันก็ยังจะผลักตัวรถเพื่อให้รถเคลื่อนไปมีพลังมากขึ้นด้วยเช่นกัน นี่ก็คือหลักการทำงานของ Start Stop System เวอร์ชัน2เนาะแล้วก็หลักการทำงานของเครื่องยนต์ที่เป็นแบบไฮบริดด้วย ส่วนต่อมานะครับก็คือตัวกุญแจรุ่นนี้จะเป็นกุญแจเสียบธรรมดานะครับ แบบนี้ ก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะของเขานะฮะกุญแจ ซึ่งเขาจะมี 2 เวอร์ชันที่ว่าไปเนาะก็คือกุญแจเสียบธรรมดาแบบนี้ แล้วก็กุญแจ smart key ด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นเก๊ะแบบเปิด มีความลึกอยู่ประมาณนึงนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับโทรศัพท์มือถือของผม ใส่ลงไปแล้วมันก็จะประมาณนี้นะครับนี่และเก๊ะทางด้านซ้ายก็จะเป็นแบบมีฝาปิดนะครับ เพราะว่าตัว Fazzio เนี่ยเขาจะเติมน้ำมันจากใต้เบาะใช่ไหมถ้าเกิดเป็น Grand Filano ตรงนี้ก็จะเป็นฝาถังน้ำมัน และในเรื่องของความลึกนั้น ถ้าเปรียบเทียบกับโทรศัพท์มือถือของผม มันก็จะ มีความลึก ประมาณนึงเลยนะฮะสามารถปิดได้นะ นี่แล้วก็ภายในเก๊ะเนี่ยก็จะมีที่ชาร์จมาให้ด้วยเห็นไหม แต่ว่าเป็นแบบ DC outlet 12 โวลต์นะ ถ้าเกิดเราจะชาร์จกับมือถือ เราจะต้องไปซื้อชุดแปลงเพื่อชาร์จกับมือถืออีกต่างหาก แล้วก็ตัวซีลยางพวกนี้นะฮะก็สามารถกันน้ำได้ดี เราสามารถใส่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วน้ำไม่เข้าแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะใส่ของมีค่าก็อย่าลืมมาออกด้วยเพราะว่าตัวเกะตัวนี้มันไม่สามารถล็อกได้นะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากของ Fazzio ก็คือ ที่ห้อยของนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีตัวกันตกตรงนี้มาให้ด้วย และที่ผมชอบมากก็คือเขามี 2 ที่นะครับ ก็คือบริเวณด้านหน้าตรงนี้ 1 ที่แล้วก็ใต้เบาะอีก 1 ที่นะฮะ แต่ว่าจุดนี้มันอาจจะมีความสูงจากพื้นไม่เยอะมาก เวลาเราห้อยของมันอาจจะต้องวางไว้กับตัวพื้นเหยียบ แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยก็คือห้อยได้จริง ๆ ส่วนต่อมาที่ผมชอบมากของรถคันนี้ก็คือ ตัวพื้นพักเท้าที่เป็นพื้นเรียบแบบนี้นะครับ ซึ่งมันทำให้เราสามารถขึ้นลงรถได้ง่ายนะ แล้วก็สามารถบรรทุกของได้ในระดับหนึ่งเลย มันมีความกว้างอยู่ประมาณคืบกว่าๆนะฮะ แล้วก็มีความยาวอยู่ประมาณ 2 คืบกว่าได้นะครับ ส่วนเรื่องของตัวเบาะรถนั้นความสูงเบาะของเขาก็จะอยู่ที่ 75 เซนติเมตร เป็นความสูงเบาะที่ถือว่าต่ำที่สุดแล้วแหละของ YAMAHA โดยเฉพาะจุดนี้นะฮะ ความสูงเบาะกับตัวพื้นพักเท้าเนี่ยของ Fazzio มันจะมีความเตี้ยมากกว่า Grand Filano ค่อนข้างจะพอสมควรนะ แล้วก็ตัวผ้าเบาะของ Fazzio นั้นจะเป็นแบบ2ลาย ตัวเบาะคนขับเนี่ยก็จะเป็นลายแบบสักๆนะฮะ ส่วนเบาะคนซ้อนก็จะเป็นผ้าแบบลื่นๆ ซึ่งในคลิปก่อนที่ผมเอา Fazzio ไปทดสอบขี่เดินทางไกลมากกว่า 300 กิโลเมตรนั้นเขาบอกเลยว่ามันไม่เมื่อยตูดเลยนะครับ เห็นเบาะนั่งไม่ได้หนามากแบบนี้ แต่ว่านั่งได้สบายระดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วนความกว้างก็สำหรับคนขับนะ ก็จะกว้างอยู่ประมาณ 2 คืบ แล้วก็ความยาวก็อยู่ประมาณ 2 คืบกว่าๆเลย ส่วนเบาะคนซ้อนนั้นก็จะมีความกว้างอยู่ประมาณเกือบๆ2คืบนะครับ แล้วก็ความยาวก็ประมาณคืบครึ่งได้นะฮะ ส่วนเหล็กกันตกนั้นก็จะเป็นโลหะ แข็งแรงนะครับ ส่วนชุดแฟริ่งด้านท้ายนั้นคันนี้เป็นสีฟ้าใช่ไหม ก็จะเป็นสีฟ้าสวยงามนะครับ แล้วก็นี่ไง อันนี้ก็คือโลโก้ของ Fazzio เขาก็จะออกแบบเป็นลักษณะแบบนี้แหละ ส่วนสติกเกอร์ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีเหลืองเนาะ มีคำว่า Fazzio แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นสีเทา แล้วก็มีโลโก้ของ Fazzio ด้านท้ายตรงนี้เหมือนกัน ส่วนไฟเลี้ยวซ้ายขวาด้านท้ายนั้นก็จะเป็นแบบหลอดไส้นะ แล้วก็ยังเป็นดีไซน์แคปซูลเนาะวงรี ดีไซน์ก็โดดเด่นไม่เหมือนใครนะครับ ส่วนตัวไฟท้ายนั้นเป็นแบบหลอดไส้นะครับ ไม่ใช่แบบ LED แล้วก็ดีไซน์ฝาครอบเป็นสีแดงแบบวงรีด้วยเช่นกัน ส่วนด้านล่างก็จะเป็นไฟส่องป้ายเหมือนรถยุคก่อนนะฮะ แล้วก็บังโคลนด้านท้ายก็จะเป็นแคปซูลวงรีนะครับ แล้วก็ ตรงฝาครอบเครื่องก็จะมีคันสตาร์ทนะฮะ ซึ่งในรุ่นกุญแจ smart key จะไม่มีคันสตาร์ทนะครับ เรื่องของคันสตาร์ทเนี่ยใน Fazzio ใน Grand Filano และใน Cubic ก็จะมีเฉพาะในรุ่นที่มีกุญแจเสียบ ถ้าเป็น smart key ก็จะไม่มีฟังก์ชันนี้ แล้วก็ตัวท่อไอเสีย ถึงจะใช้เครื่องยนต์ลักษณะคล้ายกันกับของ Grand Filano แต่ว่าท่อไอเสียไม่เหมือนกันนะฮะ ตัวท่อไอเสียของ Fazzio จะมีขนาดที่เล็กกว่า และรูท่อไอเสียของ Fazzio ก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า ส่วนการ์ดกันความร้อนก็จะเป็นสีล้วนนะฮะ แล้วก็ตรงฝาครอบใบพัดตรงนี้ก็จะมีการ์ดข้างล่างตรงนี้เพื่อกันความร้อนของท่อไอเสียมาให้ด้วย แล้วก็พักเท้าคนซ้อนนั้นก็จะเป็นอลูมิเนียมปั๊มขึ้นรูป มีขนาดที่ค่อนข้างจะเล็ก ส่วนความสูงพื้นนะครับ จุดนี้ ground clearance เนี่ยก็จะมีความสูงอยู่ที่ 13.5 เซนติเมตรนะฮะ ความสูงตรงนี้นะจะมีความสูงกว่า Grand Filano นะ เพราะว่า Fazzio มันจะไม่มีถังน้ำมันอยู่ตรงพื้นพักเท้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาเลยสามารถทำให้มันบางได้ เพราะว่าถังน้ำมันของ Fazzio นั้นมาอยู่ที่ใต้เบาะนะครับ นี่ก็จะหลบอยู่ตรงนี้ ความจุของถังน้ำมันเชื้อเพลิงนั้นมีความจุอยู่ที่ 5.1 ลิตรกันเลยทีเดียว มีความจุที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ Grand Filano นี่ก็คือใหญ่กว่า แต่ว่าเนื่องจากถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมันมาแชร์กันกับพื้นที่ของ U-Box เพราะฉะนั้นตัว U-Box มันก็จะมีขนาดที่เล็กลง อยู่พอสมควรเลยนะครับ ก็จะมีความกว้างของตัว U-Box นะอยู่ประมาณคืบครึ่ง แล้วก็ความยาวอยู่ราวๆ2คืบกว่าๆได้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงป้ายตรงนี้ก็จะเป็นป้ายแสดงเขาเรียกว่าป้ายกำกับสินค้าเนาะ ก็จะบอกราคานะครับนี่อันนี้ก็คือราคาของตัวรถนะฮะ 53,800 บาท ส่วนอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงก็อยู่ที่ 55.6 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตร แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผม ประทับใจกับ Fazzio หลังจากที่เอาไปออกทริปเดินทางไกลตอนนั้นอ่ะเอาไปเที่ยวน้ำตกตาดขามที่นครพนมเนาะก็คือเวลาผมใช้งานจริงเนี่ยมันมีอัตราการบริโภคน้ำมันที่ประหยัดกว่าที่เขาเขียนบอกไว้อยู่ใต้เบาะอีกนะครับในทริปนั้นผมขี่รถ Fazzio ออกทริปเดินทางก็ใช้อัตราการบริโภคราวๆ60 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตร ผมใช้ความเร็วในการเดินทางอยู่ประมาณ 60-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็เลยอาจจะทำให้ประหยัดน้ำมันนะครับส่วนเรื่องเรือนไมล์เนาะผมข้ามไปเลยเมื่อกี้ตัวเรือนไมล์เนี่ยน่าเสียดายเหมือนกันที่มันมีฟังก์ชันให้เลือกน้อยนะครับก็จะมีความเร็ววัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิงวัดระยะทางรวมและทริป A เท่านั้นก็จะไม่มีอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับส่วนตัวสเปคเครื่องยนต์นั้น เครื่องยนต์ก็จะเป็นแบบไฮบริดเนาะก็จะมีตัวมอเตอร์สตาร์ทที่สามารถผลักเครื่องยนต์ให้มีพลังขึ้นมาได้ด้วยแต่ว่าผลักขึ้นมาได้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วที่เหลือก็จะเป็นพลังของเครื่องยนต์จริงซึ่งเครื่องยนต์ก็จะเป็นแบบ 125 ซีซีฝาสูบเป็นแบบ Single Overhead Camshaft 2 วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศแล้วก็ลูกสูบนั้นมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 52.4 มิลลิเมตรคูณกับระยะชัก 57.9 มิลลิเมตรแล้วก็ส่งกำลังด้วยระบบสายพานแบบ CVT นะฮะเป็นสายพานแรงเหวี่ยงหนีศูนย์เนาะก็มีลักษณะของเครื่องยนต์คล้ายๆกันกับของ Grand Filano แต่ว่าชุดแมชชามของ Fazzio เนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าหลังจากที่ผมไปทดลองขับแล้วตัว Fazzio เนี่ยค่อนข้างจะมีรอบที่ตึงขึ้นมานิดนึงนะฮะส่วนในเรื่องของระบบช่วงล่างนั้น Fazzio กับ Grand Filano มีลักษณะคล้ายกันนะครับแต่ว่าพวกโช้คอัพเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่ากระบอกโช้คเป็นคนละตัวกันแต่แกนโช้คด้านในเป็นขนาด 26 มิลลิเมตรเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นโช้คอัพ telescopic ที่จับกับแผงคอด้านล่างเหมือนกันส่วนตัววงล้อนั้นของ Fazzio เนี่ยก็จะเป็นล้อแม็กขนาด 12 นิ้วและของ Fazzio เนี่ยเขาจะมีตัวกระปุกวัดความเร็วที่วงล้อด้านหน้าด้วยแต่ใน Grand Filano เนี่ยเขาจะจับความเร็วที่ตัวเฟืองท้ายนะฮะส่วนระบบห้ามล้อนั้นก็จะเป็นจานดิสเบรกเดียวที่มีขนาดเล็กมากนะครับแล้วก็ตัวปั๊มเบรกนั้นก็จะเป็นแบบ1ลูกสูบและสายเบรกก็จะเป็นสายยางนะครับแล้วก็ใน Fazzio ก็จะไม่มีระบบเบรก ABS นะครับแต่ว่าเขาจะมีระบบกระจายแรงเบรกแบบ UBS นะครับก็คือถ้าเกิดเรากำเบรกหลังเนี่ย ปึ๊บแบบนี้มันก็จะมีสลิงดึงมายังตัวปั๊มเบรกด้านหน้าให้เบรกหน้าสามารถทำงานร่วมกันกับขณะที่เรากดเบรกหลังได้ด้วยแต่ว่ามันก็จะเป็นเบรกอ่อนๆนะถ้าเกิดเราอยากจะให้เบรกอยู่ทันทีเราก็จำเป็นต้องกำเบรกทั้งหน้าและหลังไปพร้อมกันด้วย ซึ่งตัวเบรกหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบดัมเบรกนะครับตัวมือลิงก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะสามารถปรับความตึงหย่อนของมือเบรกได้นะครับแล้วก็วงล้อด้านหลังก็จะเป็นขนาด 12 นิ้วเหมือนกันส่วนยางนั้นเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับก็คือเป็นไซส์ 110/70 ขอบ 12 ทั้งหน้าและหลังเลยและอย่างหนึ่งที่ทาง YAMAHA ใส่เข้ามาก็คือตัว จุกเติมลมนะครับที่มันจะเฉียงเอียงออกมาข้างนอกแบบนี้นะฮะซึ่งเวลาเราจะเติมลมเนี่ยเราก็สามารถทิ่มลงไป เฉียงเอียงแบบนี้ได้นะครับส่วนระบบการสะเทือนด้านหลังนั้นก็จะเป็นแบบ Unique Swing นะครับแล้วก็ใช้ตัวโช้คอัพข้างเดียว ส่วนในเรื่องการใช้งานนั้นผมชอบมากๆเลยนะ หลังจากที่ผมได้เอารถ Fazzio คันนี้ไปทดสอบขี่ก็รู้สึกว่ามันใช้งานในชีวิตประจำวันดีมากๆนะครับ เพราะว่าน้ำหนักตัวรถของเขานั้นหนักแค่ 90 กว่ากิโลกรัมเท่านั้น แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นพิกัด 125 ซีซีคือสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้แน่นอนนะครับ ได้สบายเดินทางไกลก็ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะทำความเร็วเยอะมากไม่ได้เนาะความเร็วได้อยู่แค่ประมาณ 70-80 แต่ว่าผมว่าก็เพียงพอสำหรับใครที่ต้องการจะเดินทางแบบชิวๆอย่างผมเองเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเดินทางแบบชิวๆเป็นอย่างมาก ถึงผมจะมี X-Max แต่ว่าผมก็ขับแค่ประมาณ 70-80 เท่านั้นนะไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่า แต่ผมมีความรู้สึกว่าเวลาผมไปเที่ยวเดินทางไกลเนี่ยมันที่ปลายทางอาจจะเป็นแค่จุดหมายเฉยๆ แต่ว่าความสนุกจริงๆ คือระหว่างทางที่เราเห็นนี่แหละ แล้วก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับราคาค่าตัว 53,800 บาทเนี่ย ผมว่ามันเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเลย เพราะว่าอย่างที่เรารู้กัน Grand Filano ทุกวันนี้มันก็ราคาไปใกล้ๆ 70,000 แล้ว เอาส่วนต่างที่ว่าเนี่ยมาซื้อ Fazzio และเติมน้ำมันดีกว่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถโทรศัพท์มาติดต่อกับทาง Yamaha Super Racing ตามเบอร์โทรที่ผมแปะไว้ในคลิปนี้ได้นะครับ ที่นี่ก็มีรถเกือบจะทุกรุ่นของ Yamaha เลยทั้ง Fazzio เอง แล้วก็ฟินนะฮะที่เป็นกระแสวิจารณ์กันเป็นอย่างมากหลังจากที่ผมทำคลิปก่อนหน้านี้รวมถึง X-Max 300 เรือธงของ Yamaha นะครับขายดีมากนะฮะขายดีกว่า Fazzio คันนี้อีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเรื่องราวประมาณนี้แล้วกันนะครับในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ